โอ้โห เพลงเปิดตัวอลังการมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ชาว biker ดอนสักจังหวัดสุราษฎร์ธานีขอเสียงหน่อยค่ะ สุดยอดมากๆเลย แสดงว่าพี่ๆแถวนี้นี่ฟิตกันมากๆเลยใช่ไหมคะ เมาหรือยังคะ คอแข็งใช่ไหม คอแข็งอย่างเดียวนะอย่างอื่นไม่แข็งนะ โอเคค่ะ ต้องขอสวัสดีนะคะอย่างเป็นทางการนะคะสำหรับงานดอนสัก Big Bike Festival นะคะ Dark Night Live วันนี้นะคะ ดิฉัน MC แอลฟี่ นะคะจากนิตยสาร Last Magazine นะคะตำแหน่งหน้าอกสวย Perfect นั่นเองนะคะ วันนี้รับหน้าที่เป็น MC นะคะ ค่ะจับมือหน่อยโอเคค่ะ อย่าดึงหนูลงนะ
รูมันเล็ก รูถังน้ำอ่ะ
โอเคขอบคุณค่ะนะคะ วันนี้นะคะเรายังจะมีนะคะความสุขนะคะ เยอะแยะมากมายนะคะ วันนี้เราจะมีน้องๆ